คือทุกวันนี้เนี่ยโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคโรคหนึ่งที่มีผลกระทบอย่างมากนะครับทั้งต่อตัวผู้ที่เป็นนะครับและก็คนรอบข้างใกล้ชิดและรวมไปถึงจริงๆก็เป็นเรื่องของผลกระทบต่อสังคมเลยนะครับ ในด้านของผลที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยจริงๆทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับกลายเป็นว่าอาจจะทำงานได้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นะครับหรือว่าเรียนก็อาจจะเรียนไม่ค่อยได้ถ้าเขายังเป็นคนที่ยังอยู่ในการเรียนอยู่นะครับ ขาดงานลางานขาดเรียนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับนอกจากนั้นอาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์คืออย่างเช่นการพูดคุยกับคนอื่นการมีปฏิสัมพันธ์ของคนอื่นกับคนอื่นเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับกลายเป็นว่าเดิมทีเขาอาจจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มพูดคุยแจ่มใสแต่ว่ากลายเป็นว่าแยกตัวไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร ก็ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับ หรือถ้าเป็นในเชิงของ กับคนรอบข้างก็อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยก็คล้ายๆกับว่ามี การปรับตัวที่จะต้องปรับตัวมากขึ้นนะครับซึ่งบางทีเจ้าตัวของคนที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้มีผลกระทบกับญาติสนิทมิตรสหายหรอกนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเวลาที่เขามีอาการเนี่ยมันไม่สามารถจริงๆที่จะคล้ายๆกับดูแลตัวเองได้เหมือนเดิมนะครับคนรอบข้างก็เลยอาจจะต้องมามี ส่วนในการที่ช่วยแบ่งเบาตรงนี้มากขึ้นนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งทางด้านของทางสังคมนะครับจริงๆโรคซึมเศร้าเป็นโรคหนึ่งที่ทุกวันนี้ติดอันดับสูงขึ้นเรื่อยๆของคนที่ เป็นมาเป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ติดอันดับสูงขึ้นเรื่อยๆในโลกใบนี้เลยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นโรคหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีภาระของตัวโรคในที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับคำว่าภาระของตัวโรคคือหมายถึงว่าส่งผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจส่งผลต่อในเรื่องของเอ่อการ ทำงานโดยรวมของเอ่อ โลกใบนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้เป็นโรคหนึ่งที่มีความสำคัญมากครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆจะมีอาการได้ตั้งแต่ที่เป็นอาการระดับที่ไม่มากนักไปจนถึงอาการระดับรุนแรงนะครับ หลายๆคนอาจจะพบว่าไม่ทันได้ คล้ายๆกับรับรู้ด้วยซ้ำว่าตอนอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วมาสังเกตได้ตอนที่อาการเริ่มเป็นระดับกลางหรือระดับรุนแรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คล้ายๆกับลองค่อยๆทบทวนสังเกตดูตัวเองเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้อารมณ์ใจคอเราเป็นยังไงบ้างนะครับอาการที่อาจจะเริ่มสังเกตได้ก็คืออันดับแรกเลยนะครับอาจจะเริ่มสังเกตว่าตอนนั้นเนี่ย ความรู้สึกอารมณ์ใจคอเราในแต่ละวันเนี่ยอันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากคนคนเดิมนะครับจากเดิมทีเราเคยมีพื้นฐานอย่างเช่นเป็นคนร่าเริงก็อารมณ์ใจคอเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปในทางที่ออกลบๆหน่อยเศร้าๆหรือว่าอาจจะเป็นเบื่อหน่ายง่ายอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางคนถ้ามีแนวโน้มที่อาจจะมีคล้ายๆกับพื้นอารมณ์ที่เศร้าๆอยู่แล้วมันก็จะตกไปกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนั้นอาการอื่นๆที่สังเกตได้ก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมในแต่ละวันนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลงไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความคิดอ่านช้าลงไม่ค่อยมีสมาธิจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ การกินอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหลายๆคนพบว่าเบื่ออาหารไม่ค่อยอยากกินอาหารแต่ก็พบว่ามีคนที่มีอาการเป็นลักษณะที่กินมากขึ้นก็มีได้เช่นกันนะครับ เรื่องของการนอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สังเกตได้นะครับจากเดิมทีเราเป็นคนนอนหลับได้ดีกลายเป็นว่านอนไม่หลับนะครับหรือนอนแล้วตื่นเร็วอันนี้ก็เจอบ่อยในโรคซึมเศร้านะครับ เช่นเดียวกันครับบางคนก็อาจจะกลายเป็นว่านอนหลับมากเกินปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเจอก็คือเรื่องของความคิดลบนะครับความคิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอได้ในโรคซึมเศร้า และก็ถ้าเป็นอาการที่ทางด้านรุนแรงไปเลยเนี่ยก็มักจะพบว่ามีความเบื่อหน่ายถึงอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นอาการที่สำคัญมากนะครับถ้าพบว่าตัวเองมีความคิดนี้ถี่ๆบ่อยๆขึ้นหรือญาติสนิทมิตรสหายเราเนี่ยมีลักษณะอาการแบบนี้ ให้ช่วยนำพา เชิญชักชวนนะครับมารับการดูแลรักษานะครับหรือว่าพาตัวเองเข้ามารับการรักษานะครับ ระยะเวลาของการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าได้รับมารับการรักษาแล้วเนี่ยพบว่าผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับอาจจะครึ่งๆเลยเนี่ยจะอาการดีขึ้นภายในระยะเวลาสักประมาณหนึ่งปีนะครับนั่นคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วอาการจะดีขึ้นเร็วกว่านั้นนะครับแต่ว่า ถ้าดีจนเหมือนกับสงบไปเลยเนี่ยจะอยู่ในช่วงปีแรกเนี่ยอันเนี้ยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่มีแนวโน้มเกิดเป็นโรคที่เรื้อรังได้นั่นคือหมายถึงว่าแม้อาการจะหายแล้วบางทีก็มีการกำเริบเกิดขึ้นได้นะครับแล้วตามๆไปในช่วงหลายๆปีเนี่ยพบว่าด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตด้วยนะครับความเครียดหรืออะไรเนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการกำเริบในครั้งถัดไปเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการสังเกตอาการตามไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นยิ่งในช่วงหนึ่งปีสองปีแรกหลังจากที่หายอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องดูแล ทั้งสังเกตอาการที่จะกำเริบไหมหรือว่าดูแลรักษาสุขภาพจิตของเราต่อไปแม้ว่าเราจะไม่มีอาการแล้วขณะนั้นก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาจะเป็นการรักษาต่อเนื่องในระยะยาวและการดูแลสุขภาพจิตต่อเนื่องในระยะยาวนะครับ ครับสำหรับส่วนของผู้ป่วย โรคซึมเศร้าเนี่ยผู้ดูแลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นคนที่สำคัญมากคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า เวลาที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีอาการเนี่ยบางทีจะดูแลตัวเองได้ยากขึ้นยิ่งอาการรุนแรงก็ยิ่งดูแลตัวเองได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรอบข้างที่ อยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยการที่อยู่ตรงนั้นเป็นผู้ที่คอย เหมือนเป็นกองกำลังกองหนุนอันนึงเนาะที่จะคอยแบบว่าสนับสนุนให้กำลังใจอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ บางทีเวลาที่เจอผู้ป่วยหรือว่าญาติของเราเนี่ยตอนนั้นเขาเหมือนกับไม่มีกำลังใจจะทำอะไรนะครับการที่คนรอบข้างยังเหมือนกับว่าคอยอยู่ตรงนั้นคอยชวนไปทำอะไรไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าตอนนั้นไม่ไหวอะไรยังไงก็อ่ะโอเคยอมรับได้ว่าเออตอนนั้น ผู้ป่วยเขายังไม่ไหวนะแต่ว่าก็คอยชวนคอยพาไปทำต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่ช่วยได้มากเลยนะครับเท่าที่เคยได้คุยกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ ญาติญาติสนิทมิตรสหายของคนรอบข้างคนรอบข้างของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ คอยดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะเจอกับความหนักความเหนื่อยได้เหมือนกันเวลาที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าของเราเนี่ย เขาณตอนนั้นเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากเนาะซึ่งก็อาจจะทำให้ญาติญาติมีความรู้สึกว่าเออด้วยความหวังดีก็อยากให้เขาหายก็อาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับซึ่งการดูแลตัวเองนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราช่วยดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้าซึ่งก็เป็นคนที่เรารักและห่วงใยได้นะครับ